Three, two, one, go.
โรงเรียนบ้านซาด องอาจมุ่งมั่นหมั่นศึกษา ระเบียบวินัยเพียบพร้อมจริยา วัฒนาเกริกไกรแผ่ไพศาล โรงเรียนดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม ร่วมน้อมนำความพอเพียงเคียงสืบสาน กตัญญูใฝ่ใจในการงาน จิตเบิกบานใฝ่การเรียนภาคเพียรไกล ธงฟ้าขาวโบกสะบัดพัดสง่า เรื่องวิชาก้าวหน้าพาสดใส ประพฤติดีสามัคคีมีน้ำใจ รักษาไว้โรงเรียนบ้านซาด ประกาศนามบ้านซาด โรงเรียนบ้านซาด องอาจมุ่งมั่นหมั่นศึกษา ระเบียบวินัยเพียบพร้อมจริยา วัฒนาเกริกไกรแผ่ไพศาล โรงเรียนดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม ร่วมน้อมนำความพอเพียงเคียงสืบสาน กตัญญูใฝ่ใจในการงาน จิตเบิกบานใฝ่การเรียนภาคเพียรไกล ธงฟ้าขาวโบกสะบัดพัดสง่า เรื่องวิชาก้าวหน้าพาสดใส ประพฤติดีสามัคคีมีน้ำใจ รักษาไว้โรงเรียนบ้านซาด ประกาศนามบ้านซาด โรงเรียนบ้านซาด องอาจมุ่งมั่นหมั่นศึกษา ระเบียบวินัยเพียบพร้อมจริยา วัฒนาเกริกไกรแผ่ไพศาล โรงเรียนดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม
ร่วมน้อมนำความพอเพียงเคียงสืบสาน
กตัญญู ใฝ่ใจในการงาน
จิตเบิกบานใฝ่การเรียนภาคเพียรไกล
ธงฟ้าขาวโบกสะบัดพัดสง่า เรื่องวิชาก้าวหน้าพาสดใส ประพฤติดีสามัคคีมีน้ำใจ รักษาไว้โรงเรียนบ้านซาดประกาศนามบ้านซาดโรงเรียนบ้านซาด องอาจมุ่งมั่นมันศึกษา ระเบียบวินัยเพียบพร้อมจริยา วัฒนาเกริกไกรแผ่ไพศาล โรงเรียนดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม
ร่วมน้อมนำความพอเพียงเคียงสืบสาน
กตัญญูใฝ่ใจในการงาน
จิตเบิกบานใฝ่การเรียนภาคเพียรไกล
ธงฟ้าขาวโบกสะบัดพัดสง่า เรื่องวิชาก้าวหน้าพาสดใส ประพฤติดีสามัคคีมีน้ำใจ รักษาไว้โรงเรียนบ้านซาดประกาศนามบ้านซาด
หนึ่งแล้วก็ดึงมันลงมาสิคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1,881นั่นเอง เธอคูณเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เธอก็ตอบครูมาเลย แต่หนูอย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำหรือว่าเครื่องหมายคอมมาใส่ตรงไหน นะ ดูนะป.3ใส่ตรงไหนนะ1 2 3ใส่หน้าตรงที่3ไม่ใช่ว่าเธออยากจะใส่ตรงไหนก็ได้ นี่ค่ะคุณครูเขียนมาแล้ว นี่ค่ะหนู
นี้มันจะมาจากเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้อ่านแต่เราจะมาอยู่ในช่วงของการเล่นนะคะ เราจะเล่นเกมบิงโกกันก่อนนะคะ ตาราง5ช่องนะคะ พี่ใหม่กี่ช่องได้ไหมคะลูก คุณครูดูซิไหนงานนู้นถ้าอย่างนั้นปีใหม่ทำงานนี้เสร็จก่อนนะคะ โอเค
ตัวหนัง
เงินอยู่ 420 บาท ซื้อของไป3/7ของเงินที่มีอยู่แก้วใจซื้อกี่บาท คำว่าของนักเรียน ของหมายถึงอะไร ตอบดังๆของหมายถึงอะไร คูณ การทำขั้นแรกนะครับหนึ่งวิธีทำแก้วใจออมเงินได้กี่บาท 420 บาท ซื้อของ ของหมายถึง ของคุณครูซื้อของไป3 ส่วน 7
ในการที่เราจะมา make a sentence แต่งประโยคนะคะ ข้อสองหนูเลือกแค่ ข้อสองเลือก Kate. What does Kate enjoy baking cake? No, she does not. Does not อ่ะหนูดูเดี๋ยวหนูดูหน่อย does not หนูต้องเว้นช่องนิดนึง มันคนละคำกันเห็นไหม มันคนละคำกัน หนูต้องเว้น ไม่งั้นมันก็จะติดกันอย่างนี้
อะไรนะ
ลิกิโตสวยไหมไอเอลิกิโต